ทุกหลายเด้ ทุกบ่มีเสื้อผ้า ทุกบ่มีหลังคาพอได้สนพอได้อยู่ ลูกมาขอวอนปู่ ค่ะหวัดดี FC สุผู้สุคนนะคะมื้อนี้เป็นวันที่หาอย่าเฝ้าหัวขวนนะคะแม่ครูเปลี่ยนไป <laughs> ค่ะมี FC เนาะค่ะเพิ่นได้เบิ่งคลิปเนาะค่ะเพิ่นเบิ่งคลิปปู่แล้วเพิ่นก็เป็นผู้โชคดีมีโชคมีลาภนำปู่เนาะค่ะ เพิ่นก็เลยมาแต่จังหวัดระยองนะคะ
ครับผม
นำชุดทหารมาให้ปู่นะว่าซั่นแม่ครูใส่แม่ครูใส่ก็บ่หุ่มว่ะ
อย่างเท่เลยครับงามเลยครับงามงาม
<laughs> อย่างเท่เลย โอ้ยปู่เราให้ลูกหลานได้ไปทั่วทีบเนาะดอก
นำชุดทหารมาให้ปู
ซื้อชุดทหารมาถวายปู่นะคะพร้อม้ทั้ง
ครับ โอ
ปัจจัยนะคะ
ครับ
รวมแรงรวมใจกันสร้างประตูโค้งนะคะ
ครับผม
งวดนี้ล่ะสิได้ปังปังสุดทหารก็ได้ <laughs> แต่ว่าส่วนหนึงแม่สมฟังก็รับไปตัดอยู่เด้อค่ะเด้อ
ครับ
อันนี้บ่ได้สร้างตัดนะคะเพราะว่า
ครับ
อันนี้เพิ่นซื้อมาแต่ร้านเนาะค่ะ
FC เพิ่นครับ
ด่วนด่วนด่วนเนาะค่ะด่วน
FC บินด่วนมาเลย
ค่ะ
ครับผม
ค่ะบางอื่นได้หมดเหลือแต่พุ่งแม่ครูค่ะพุ่งพระสังกระจาย
ครับสวยงามครับสวยงามครับรอรอพร้อมครับมาตรฐานครับ
รอบ่ค่ะรอบ่ค่ะ
รอครับรอเท่เลยครับ
เท่นะคะพอดีเสียก็พอดีอยู่
เป้เป้
อืมโอ้มีเปพร้อมครับ
เปลี่ยน <laughs> มีเป ได้บ่บูน้องหญิงย่างไปเอาเปมาดูเพิ่นเอาเปมาพร้อมเด่น
ครับผม
โอ้ยบ่เคยใส่ก็ได้ใส่เด้อปู่ไอ้บาดนี่
ครับ
พลทหารโขงบา
บ่เคยมียี่ห้อก็มียี่ห้อกัน
เสียเบอร์59นะคะปู่ว่า
ครับ
เสียเบอร์59ราคา135เนาะค่ะ
ฟังเลยครับผม
135แต่ว่าราคากินก็บ่แม่นหรอกค่ะเพราะว่าอันนี้ปู่อาจให้เป็นปัญหาเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับครับพิจารณาเบิ่งครับ
ค่ะ ก็ขอขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะค่ะงวดนี้ญาติมันเพิ่นสิส่งค่าน้ำมันรถให้อยู่เพราะว่าได้สูตรได้สูตรถูกใจปู่
อืม ครับผม
เบิ่งยอดกระเป๋าเป้
เออ
มีกระเป๋าเป้พร้อมเลย
มีฮอตเป้มาพร้อม
เขาพายจังได๋ล่ะกระเป๋าเป้เขา
เออไพ่ ไพ่ไพ่ไพ่
เอาแบบองครักษ์องครักษ์
พายจังได๋ล่ะหัว
มัน เออเออ
จากเดียว
เออไพ่กับฉันนั่นละ
อย่างกะเท่แล้วครับเนี่ยเออครับผม
เอาเท่านี้ล่ะ ใส่แล้วก็หัวควันเจ้าของแม่ครู่ก็ได้บ่เค้ยพ้อนะคะ
ครับ ครับโอ ครับ
บ่เคยพ้อเฮ็ดไปทั่วทีมนะปู่ก็ได้
ครับ
นี่ล่ะค่ะสวดก็ได้
ครับอย่างสวยงามครับ
เดี๋ยวไม่สลับเป้
ค่ะ
โอ้
FC เพิ่นมาแต่ทางไกลเนาะค่ะเดินทางมาแต่เมื่อคืนนี่ล่ะค่ะเพิ่นก็เบิ่งคลิปมานำทางว่าปู่อยากได้สูทก็เลยแวะไปซื้อสูทนำว่าซั่นว่า
ครับผม มาด้วยใจนะครับเนาะครับ
แม่ครูใส่รองเท้าเบอร์ใดว่าซั่นว่าเบอร์39เด้อค่ะรองเท้าพอดีพอดีเลยรองเท้าก็39เนาะค่ะ นี่ล่ะ
ครับ FC ผู้ท่านนี้เพิ่นก็ร่วมทำบุญกับปู่ดูครับ
ค่ะ ค่ะร่วมทำบุญมาตลอดนะคะ
ครับตลอดครับ
เพิ่นก็ติดตามเนาะค่ะติดตามปู่มาตลอดเพิ่นก็ได้โชคมาตลอดเนาะค่ะ
ครับผม ครับ
ครั้งใดก็ ขอเป็นกำลังแรงใจนะคะ FC สุผู้สุคนอยู่ทางไกลทางไกลนะคะรวมแรงรวมใจกันมาสร้างนำแม่ครู ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญไปนำกันเนาะค่ะอาจักหน่อยนะคะจังขึ้นไปเว้ากับปู่ว่าเราพอใจบ่ได้สุด
ครับผม
รอหลาย
ครับครับฟังมึงเนาะครับเนาะครับผม
สุดรอหลาย
ครับ
ค่ะ มีลาภมีสุขมีลาภ
ว่าที่เข้าว่าที่เข้ามาเป็นกระสะอ่อนกระของแต่ ขักแน่ขักแน่ พระเจ้าหนักแต่จากหัวว่าไม่พระเจ้าหนัก ไม่สะอ่อนคืออีพอแถวว่าฉัน เทว่าหวาน
เท่ค่ะปู่
นิมนต์ก่อนพูดได้ไหมพ่อว่าฉันว่า นิมนต์ก่อนพูดป้าที่โท อีนางหลามาตัดคือไข่พอรอแถวว่า อีนางสมพรก็จะตามมาในวันที่16เท่คักว่าหวาน แว่นเป็นแว่นชุดเป็นชุด
สวัสดีครับคุณพ่อปู
แง่มากละของแท้เลยหรือว่าของปลอมนะ
โอ้รอครับครับปูรอ
นายทหารใหญ่คนนี้
เท่มากเลยปู่ตะกี้ถ่ายรูปเท่มาก
เท่ไหมลูกเท่ไหม
เท่สุดๆเลย
สงสัยอีนางราคือได้รางวัลที่หนึ่งแล้วมา
โอ้
ป้าที่ทบป้าที่ทบป้าที่ทาเห็นไหม
ได้ที่หนึ่งได้ที่หนึ่งให้ปู่ครึ่งหนึ่งเนาะ
เท่ไหมสัญญากันแล้วนะเดี๋ยวอนุมัติด่วนนี่
หารสองหารสองเลย
อนุมัติด่วนว่าท่านว่าป้าที่ทบ
หารสองนะปู่นะ
ว่าจะอ่อน จะอ่อนคักจะอ่อนไหน ด้วยบุญบารมีได้พอว่าทานใดมาหาอีกพอใจโจ๊กใจเจ้าอยากมากกระโดดเลยว่าขาดว่าฝันว่าฉันจังนั้นอีหยังโดนจิตโดนใจให้ว่าเอาชุดว่าให้พอ ร่องเท้าเขาเอิ้นร่องเท้าแล้วเกิบนั่นน่ะหูจักว่าเกิบที่อกนั่นน่ะ เขาเอิ้นเกิบได้ รองเท้าเบอร์39นะพ่อว่าฉัน โอเค รองเท้ากับพ่อดีครับพ่อดีแน่ ปาดที่โทปาดที่โทปาดที่ท้ายมาคักมาแน่ค่ะมาเท่ค่ะ ว่างหันกับมันแว่นตา บาทนี่ไม่ชุดทหารบาท เอ้าถูกใจเนาะลูกหลานพออยากได้หยังได้เมื่อ ทุกสิ่งทุกอย่าง ชุดกระเทยขายอีนั่ง นักเนาะ อันนี้ร่วมถวายอีนั่งหลานถวายนะลูกเนาะได้ฮอดพาไหม ได้ฮอดชุดทหารได้ฮอดเข็มขัดพึ่ง เข็มขัดไม่ใช่ธรรมดามัวกระเทว่ารอขักเนาะ แง่กระจกบงจากของสะอ่อนหลายนางว่า มาพงงามกระรอกขันแข็ง แต่กี่พ่อกับไทยคือเก่า มาใช้รุ่นไฟหวานรุ่นใหม่ได้ โอ้รุ่นใหม่หวาน
ถือใจครับปู
แค่เท่ขักก็เก่าหวาน อาน้ำฟ้าจุ๊ฟ้าใจมาร่วมถวายเนาะลูกเนาะขามาลูกขามาเดี๋ยวพ่อถือไหวพ่อหายแล้วลูกเด้อ ให้ไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่หวานแล้วลูกเด้อสุขภาพแข็งแรง ขอให้เงินไหลน่องขอให้ทองไหลมากกิจการงานขอให้เจริญก้าวหน้าแล้วลูกเด้อเฮ็ดอีหยังว่าสมพ่อใดก็ให้ได้เฮ็ดอีหยังว่าสมพ่อรวยก็ให้รวยด้วยบุญบารมีเคยช่างสะสมบุญมาเคยถวายอีพอมาเรื่อยๆแล้วพอแล้วไก่ว่าไก่ผู้ขากันมากคือเก่า มาด้วยใจใสศรัทธานะลูกนะเราจะเริ่มนะลูกเด้อ ได้แรกบาท อีร่างหลังหน่อยฝอยจังหน่อยบาทฝอยจังหน่อย เท่หลายได้ใจหลายได้ใจพอหลาย พูดกับมาเทเดียวเดี๋ยวพอสิใช้ชุดทหารเต้นให้เบิ่งเด้อ พอสิออกดีร่าเดี๋ยวใกล้ๆมือยัก ให้มันออกกันวันที่16ให้มันออกกันก่อนเดี๋ยวพอสิเฮ็ดรีร่าให้เบิ่งว่าเฮ็ดจังได ถ้าทหารเต้น บึกบึ้นเข้มแข็งอดทนตรงนี้ มาคือคักคือไงเนาะดื่มเราด้วยก็คือจากใจคือพอ
โอ้ยอย่าใส่เราปูงามกันหรอก
ว่ามีวาสนาดอกดื่มเราด้วยเอ้ยหมดวาสนาดอก บ่ได้เป็นน้ำเขาแบบทหารนะ เป็นแต่ทหารเป่าพอหรือไงล่ะ
ครับ เดี๋ยวเป่าพ่อกัน
บ่ได้ใช้ชุดคือพอหรอกเนาะ
เดี๋ยวเป่าพ่อก็ดีใจละปูเอ้ย
ดีแล้วล่ะดีแล้วล่ะ พ่อกับปกปักรักสงรักษาลูกหลานบ้านเมืองเจ้าผู้ทุกข้อนางล่ะ
สาธุปู
ในเมืองอีนางหลานวะลูกเนาะ มารวมถวายอีพอลูกหลานถึงมีโชคมีลาภว่าพอ ว่าจะไปยังถือว่าไม่โชคไม่ลาภขั้นว่าไม่โชคมาถือได้มาหาพอ
จ้าคันคารวะ
มาลูกว่า นั่นมาเลย พอเบิ่งหายแต่ข้อขิงเว้นหายว่ามือแล้วลูกเด้อถามหาโชคหาราบหาโชคหามาป้า มาถือได้โชคไงใช่ป่ะ
อืม
พ่อไม่ขั้นขี่มานานว่าของแท้
อืมท่านมีขี่มากเลยพี่ผม
เลย ของแท้เลยมาตั้งว่าไก่ แต่ชุดพอมากกันหนักกระท่าพ่อแห้งเราได้ว่ามันธรรมดาละอยู่ทั้งหนานั่นไหมอยู่ทั้งหนาไปเลย ขั้นบ่มากกับบ่หุกจักเลย ขั้นบ่แกชุดมาให้พอขั้นบ่น้ำปัจจุปัจใจกะว่ามีไฟถึงได้เลขหน้าสามตัวนั่น หาหนักดูได้เลยหนาสามตัวนั่นนะ เนาะ
สามตัวตรงๆเลยบอกพ่อ
สามตัวตรงเลย
ไม่ต้องกลับเนาะ
ไม่ต้องกลับ
จัดหนักเลยนะพ่อนะ
จัดหนักไปเลยสามตัวตรงเป๊ะ
พ่ออย่าตัวเด้อ
ไม่ตัวหรอกแต่ไม่โกหกเฉยๆอัดในนะ ได้เสียถูกใจหลายกันนังล่ะอีนั่งสมพ่อกับสิเอามาถวายพ่อคือกันพ่อกับสิได้เปลี่ยนชุดนุ่งได้ มั้ง
จ้ะ
ไม่คือเท่ไปหนา ใช้แว่นเราไปเห็นมัด เห็นว่าล่ะ อยากได้หนังก็ได้ตั้งแต่พัดใช้แว่น อยากได้ปลาตึงโค้งก็ได้ งวดที่มานี่ ที่ทางแดนนรกแดนสวรรค์เร็วๆนี่เร็ว
จ้ะ
มาช่วยกันสั่งแล้วลูกเด้อ
จ้ะ จ้ะ
แดนสวรรค์แดนนรกท้าวเวสสุวรรณ ผู้ว่าการ ว่ามันธรรมดานะ พลทหารคุณได้สิไปช่าง ว่ามันธรรมดาเลย โอ้ยถ้าอ่อนแต่ของบ่เท่าจักเทือกันนังว่า เฮ็ดตั้งหลายแหงรอไปหนาเลยกันนังว่า โอ้ยพอใช้ชุดนี้ไม่นะ บ่มีไผกล้ามาไก่พอหรอก
ขาดแต่ปืน
ทำความเคารพบ่ได้เด้อ ในเรื่องมีเรา ที่ได้มาถางช่อยกันแล้วลูกเด้อ
จ้ะจ้ะ
ถือเป็นบุญบารมีนะลูกเนาะ
ค่ะ
ที่ได้มาร่วมสร้าง วันนี้ ลูกมาหาอีพ่อแล้วนะว่าสั่นดูต่างว่ากวางว่าไก่อีพ่อเอ้ยคำว่าอะไรดื่มขึ้นว่าอะไรเนาะ ขับรถมาผู้ขับรถกับใจเอาคักคือไร ตอนแรกว่าจะไม่มาไม่รู้เป็นไงไปก็ไปปะเราไปดูกันพูดอะบารังสีไร